皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนาะเรามาเรียนคันจิด้วยกันเนาะจากครั้งที่แล้วเนาะก็พี่สุนะคะ
こんにちは。
ลงเป็นคอนเทนต์รูปภาพเนาะวันนี้นะคะก็เป็นมาเป็นวิดีโอนั่นเอง มาดูตรงนี้วิธีการเขียนนะคะคำว่าคำนี้เนาะคำว่าสึคิพระจันทร์หรือว่าที่สัญลักษณ์ก็คือพระจันทร์หรือว่าพวกเดือนต่างๆเนาะที่ N ห้า จะต้องเจอนะคะอ่ะอันนี้ก็คือนะคะเส้นที่หนึ่งเนาะเขียนจากบนลงข้างล่างแล้วก็ตวัดไปด้านหน้านะคะ เส้นที่สองนี่แบบนี้นะคะโอเค อันนี้เส้นที่สามแล้วก็สี่แบบนี้เนาะเส้นที่สามและสี่แบบนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะอิจิอ่าเขียนตรงนี้ดีกว่าที่เดิมหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่เส้นอิจินิซังยงอิจินิซังยงแบบนี้เนาะทีนี้มาดูคำศัพท์ว่ามีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งอิจิบังสึคิอ่านว่าถ้ามีถ้าเพื่อนๆเนาะหรือว่าน้องๆนะคะเห็นแค่ตัวเดียวเนาะอ่านว่าสึคิสึคิพระจันทร์หรือว่าเดือนนิบังสัญลักษณ์นะคะว่าวันจันทร์นะคะเกซึเกซึโยบิเกซึโยบิวันจันทร์ต่อไปข้อที่สามนะคะหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนก็อิคาเกสึอิคาเกสึหนึ่งเดือนแต่นะคะถ้าเราบอกว่าเดือนมกราหรือว่าเดือนที่หนึ่งเนาะก็คือเดือนมกราก็จะบอกว่านะคะพูดว่าอิจิอิจิกาสึตรงนี้ก็จะเป็นกาสึอิจิกาสึโกบังปีใหม่วันปีใหม่เนาะ <coughs> โชกัสึโชกัสึโชกัสึปีใหม่สกิโรคุบังข้อคำศัพท์ข้อที่หกเนี่ยเราจะเจอในช่วง N สาม เนาะอืมเซเนงกัปปิเนาะหรือว่ามาดูตรงนี้เซเนงกัปปิเซเนงกัปปิวันเดือนปีเกิดนะคะที่ N ห้า จะต้องเจอเลยก็คือหนึ่งถึงข้อที่สามอ่าหนึ่งข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สี่เนาะนะคะก็จะมีสึกิเกซิโยบิอิคาเกสึอิจิกาสึที่ N ห้า นะคะจะต้องเจอนั่นเองโอเคเดี๋ยวนะคะในครั้งหน้ามาเรียนคันจิตัวไหนต่อนะคะก็ฝากกดติดตามให้พี่โสด้วยเนาะสำหรับวันนี้โซเลเดวะมาตาเนบ๊ายบาย